นี่คือการสร้างบารมี เช่นเช่นเดี๋ยวนี้ที่หลวงปู่พาลูกสร้างบารมี กี่คนเจ็ดสิบล้านคน ลูกต้องพร้อมเสมอ แม้นผู้ที่ไม่ได้ไปก็พร้อมส่งกำลังใจธารน้ำใจสู่ชายแดน พระก็ภาวนาช่วยกัน อุบาสกอุบาสิกาก็ภาวนาช่วยกัน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจช่วยกันให้งานนี้ลุล่วงไปด้วยดี ให้ผู้ที่ออกรบกลับมาด้วยความปลอดภัย เพื่อคนเจ็ดสิบล้านคนในประเทศชาติไทย ทหารกล้าที่อยู่ชายแดน นั่นก็เป็นรั้วของชาติ เราเป็น ผู้เตรียมเสบียงเพื่อหนุนทหารกล้าให้มีพละกำลังต่อสู้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป งานนี้เป็นงานใหญ่ไม่ใช่งานเล็กเป็นงานสร้างบารมีของลูก อย่าห่วงหน้าพะวงหลัง อย่าคิดว่าไม่มีโน่นไม่มีนี่ คนเราเกิดมานี่ ต้องมี เอาละมีร่างกายละมีจิตมีใจละ เมื่อลูกมีจิตมีใจสมควรอย่างยิ่งที่จะเอาจิตใจของลูกสร้างคุณงามความดีไม่งั้นก็อายหมามัน หมาเจ้าจ๋าภูมะเขือ มันยังสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเจ้าจอดก็เช่นเช่นเดียวกัน หมาเจ้าจอดก็เช่นเช่นเดียวกัน หมาเจ้าสามขาอยู่ที่ กลุ่มของตำรวจตระเวนชายแดนที่เราเห็นเหมือนกัน มันก็โดนกับระเบิดมันก็เสียขาไปข้างหนึ่งมันเหลืออยู่สามขา มันก็สู้ เพื่อปกป้องประเทศชาติไทย ถ้าเราไม่อาจมาหารเราก็อายหมามัน ไม่สามารถสร้างบารมีให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ นี้คือการสร้างบารมีของลูก งานนี้จึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุด เราจะไม่เจองานนี้ง่ายๆ ไม่เหมือนในสมัยก่อนนะลูกนะในสมัยยุคที่ เกิดสงครามมาตลอดตลอด ยกนี้ยกการเสียกรุงศรีอยุธยานี่ ในสมัย ของพระนเรศวรมหาราชนี่ ขนาดไหนล่ะคนเราจะมีความสุขเหรอลูก เราต้องเป็นทาสของประเทศอื่นเขาทำงานให้เขา เขาต้องการเมียเราเราก็ต้องยกเมียให้เขา เขาต้องการลูกสาวเราก็ต้องยกลูกสาวให้เขาต้องการลูกชายต้องต้องยกให้เขาหมด เราไม่มีคำว่าเป็นอิสรภาพเป็นไทยได้เลย หรือจะเป็นเต่าหัวในกระดองหรือลูก หรือลูกจะว่าไง อย่างนั้นลูกก็สร้างบารมีไม่ได้ นเรศวรมหาราช กับทหารกล้าต้องพลีชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติไทยกอบกู้กรุงศรีอยุธยาหรือประเทศไทยคืน ปากคมหอกคมดาบนี้คือการสร้างบารมี นั่น ทหารกล้าตายในสนามรบเท่าไหร่ ยุคสองต่อมาก็ยุคพระเจ้าตากสินมหาราช ยุคนี้ต้องทุบหม้อข้าวหม้อแกง เพื่อนำพาเราทหารกล้าสร้างบารมี เห็นไหมขวัญกำลังใจ ของทหารกล้าอยู่ที่จอมทัพ ไม่ได้อยู่ที่ ทหารผู้ที่เป็นลูกน้อง ถ้าจอมทัพอาจหารกล้าบ้าบิน ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ก็โสสุดเจกเช่นเดียวกัน ถ้าผู้บังคับครับบัญชา ขี้ขลาดตาขาว เหมือนกับเต่าหัวหดในกระดองทหารกล้าก็ไม่สมบูรณ์ จอมทัพต้องยิ่งใหญ่ต้องกล้าต้องอาจต้องหาญ แม้ชีวิตก็สละได้เพื่อลูกน้อง นี่ขอลูกหลานเข้าใจด้วย งานนี้จึงเป็นงานใหญ่ งานที่เป็นงานสร้างบารมีของลูกทุกคน ผู้ที่ไม่ได้ไปร่วมก็ส่งกำลังใจไปมีสิ่งของต่างๆมีเงินมีทองมีข้าวของที่จะเอาไปร่วมด้วยก็สาธุ นั่นแหละเป็นสายธารน้ำใจอันยิ่งใหญ่ส่งพลังใจสู่ชายแดน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารกล้าผู้ที่พลีชีพเพื่อชาติ สิบห้านาย ที่เอาเลือดทาแผ่นดิน เหลืออีกหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนนายที่เตรียมงานพร้อมที่จะปกป้องประเทศชาติไทย กำลังใจเท่านั้นที่จะทำให้ทหารกล้าอยู่ได้อย่างสบาย หลวงปู่ปลุกใจลูกหลานปลุกใจทหารทุกนาย ปลุกใจลูกหลานที่เป็นชาวไทยปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองร่วมกันเพื่อสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ นี่คือการสร้างบารมี ไม่ใช่ ปลุกระดมให้เข็นฆ่ากัน ไม่ใช่ปลุกระดมให้การสร้างบาปอกุศลแต่เป็นการปลุกใจ ปลุกจิตสามัญสำนึกของลูก ให้เป็นคนดีรู้จักรักชาติศาสนาสถาบัน ถ้าไม่มีชาติศาสนาก็ไม่มีสถาบันก็ไม่มี เราต้องเป็นเบี้ยล่างของเขาเป็นทาสประเทศอื่นต้องอยู่ในกรอบของประเทศอื่นทั้งนั้นเพราะเป็นเมืองขึ้นของเขา พร้อมหรือยัง ชาวไทยเจ็ดสิบล้านคนพร้อมหรือยัง พระพร้อมหรือยังผู้ปฏิบัติธรรมพร้อมหรือยังที่จะสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องประเทศชาติไทยให้สว่างไสวต่อไปต่อไป พร้อมหรือยัง หลวงปู่พร้อมแล้วที่จะเป็นผู้นำของลูก เท่าที่หลวงปู่จะทำได้ตามสติกำลังปัญญาของหลวงปู่ แม้หลวงปู่ไม่ใช่พระที่มีเงินมีทอง เป็นล้านเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเหมือนครูบาอาจารย์ก็ตาม แต่ใจของหลวงปู่ เป็นทรัพย์สมบัติที่หาประมาณไม่ได้ ไม่มีทรัพย์สมบัติใดในกามโลกรูปโลกและอรูปโลกที่รวมกันแล้วที่จะสามารถเทียบเท่ากับใจหลวงปู่ได้ที่เป็นทรัพย์สมบัติที่เหนือทั้งกามภพรูปภพและรูปภพ ในความรักชาติศาสนาสถาบัน นำพาลูกแม้เป็นพระก็ตามเพื่อต้องการให้ลูกสร้างบารมี นี่คือการสร้างบารมีของลูก อย่างนั้นพึงพร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอย่าไปเล่น ดูแลกันโดยธรรม ต้องเป็นผู้ที่มี จิตที่เป็นเจ้าระเบียบ มีสติกำลังปัญญา อย่าคิดว่า ทำให้ผู้นั้นผู้นี้ต้องเดือดร้อน เข้มงวดกวดขันตัวเอง ไปกับหมู่อย่าให้หมู่เป็นภาระ ถ้าไปกับหมู่และให้หมู่เป็นภาระอย่าไปดีกว่า ส่งกำลังใจให้กับหมู่ดีเลิศประเสริฐที่สุด หูไวตาไวใจไว รวบรวมพละกำลังจิตมีสติอยู่ทุกเมื่อนี่คือการสร้างบารมี ศูนย์รวม น้ำใจของคนไทย สายธารน้ำใจหลั่งไหลสู่ชายแดนในเช้าตรู่วันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบสอง สองวัน ที่เราจะอยู่ชายแดน ทั้งไปทั้งกลับ ผู้ที่ไม่ได้ไปด้วย ก็เพียรพยายามภาวนา เพื่อส่งพละกำลังใจสู่ชายแดน เพื่อเป็นขวัญกำลังให้กำลังใจให้กับทหารกล้าและผู้ที่อยู่ในศูนย์อพยพ ลูกจะคิดว่าเดี๋ยวนี้ศึกสงบแล้วไม่ใช่ วันไหนจะคุกรุ่นขึ้นมาวันไหนจะเกิดศึกสงครามขึ้นอีกก็ไม่ทราบเพราะ คนไม่มีศีลธรรม เมื่อคนไม่มีศีลธรรมย่อมที่จะเป็นไปตามความรู้สึกนึกคิด ก็เปรียบเสมือนหมาตัวหนึ่งนั่นแหละเมื่อคนไม่มีศีลธรรม แต่พูดถึงว่าอ้าวมันเร็วกว่าหมาหมามันยังสอนได้ หมาเจ้าจ๋าภูมะเขือเห็นไหมล่ะมันยอมพลีชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติไทยเราเป็นมนุษย์แท้ๆอายหมานะลูกถ้าเราไม่มีจิตมีใจที่รักชาติรักศาสนาสถาบัน อายหมามัน หลวงพ่อพูดอย่างนี้สร้างบารมีไม่ได้ ลูกไม่สามารถที่จะปลุกใจตัวเองให้เป็นผู้กล้าผู้อาจผู้หาญผู้ปกป้องประเทศชาติไทยได้ดอกลูกนะ อย่างนี้เป็นเต่าหัวหดอยู่ในกระดองปลุกไม่ขึ้น ผีเปรตผีหาซาตานลากลงนรกโน่น เราต้องกล้าต้องอาจต้องหาต้องกล้าพูดกล้าทำต้องเป็นคนจริงจึงจะสามารถปกป้องประเทศชาติไทย ชาติศาสนาสถาบันต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานสว่างไสวเป็นปึกแผ่นแน่นหนาตราบนานเท่านานขอโมทนาลูกสาธุ